เป็ดที่เธอไม่ได้ขี่
พักที่ได้พัก
บุญของยายมิ้นแต่เป็นบาปของช่องไม่มีคอนเทนต์ <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรหรออะ
เมื่อกี้เหยียบลูกออสมาวะ
ฮะทางเธอมืดจังเหมือนอนาคตเลย อุ้ย
บ้า อนาคตละมุดกว่านี้
อุ้ย ฮัลโหล
ฮัลโหล
ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนเบญจ ชื่อว่าอะไรวะ
เป็นจาก
สวนเบญจกิตติ ใช่ อุ๊ย แสงดี
แสงใช่
อันนี้แสงดี เลิศ ก็คือ เราเดินมาจนถึงจุดที่ไปไหนอะ
แสงไม่ตก
อ๋อ ข้างหลังเราคือเต็นท์ที่เขามีให้ปั่นเรือเป็ดฟรี เราเลยจะไปปั่นเรือเป็ดกัน แต่ว่าปั่นธรรมดามันก็แบบอีอะไปนิดนึง แบบก็ธรรมดาไปใช่ปะ
อ่า
เราเลยจะเป่ายิงฉุบ เราจะลงเรือไปด้วยกัน แต่ว่าคนทำงานต้องมีคนเดียว
อ่า
และเขาให้ปั่น 40 นาที ก็คือ 40 นาทีนั้น ก็คือปั่นไปเลยคนเดียว
ให้คนแพ้ปั่นเหรอ
คนแพ้ปั่นไหม
ได้
มา เราเลยจะเป่ายิงฉุบกันก่อนที่เราจะไป
เป่าแบบเป้าเดียว
เป้าเดียว เป้าเดียวเลยให้มันรู้แพ้รู้ชนะ
หนึ่งสองสามแล้วเป่า
โอเค 1 2 3 เอา
เนี่ย เกมเดียวเนาะ
เกมเดียว
อ่ะหนึ่งสองสาม
1 2 3
ได้
รอดค่ะ
ได้เคยปั่นมาก่อน
มันไม่เคยปั่นได้นะ อ่ะ ดู รอดูเลย
อ๋อแต่ว่าเรือคายักอะเหลือเยอะอยู่
จะเอาปะล่ะ
ฉันว่ายน้ำเป็น
ขับรถมา 2 ชั่วโมง
เพื่อบอกว่า
เพื่อพบว่าคิวเต็มครับ
ปิดรับคิวแล้วครับ
ปิดรับคิวแล้วครับเตือนภัยใครจะมาถีบเรือเป็ดหรือเรือคายักแนะนำให้
คือถ้ามาถึงที่นี่ก่อน3 โมงก็จะดี
เพราะว่าระยะรอบอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไม่ได้ให้แบบปั่นถึงดึกแต่มันก็เป็นความปลอดภัยอะเนาะ
เขาจะได้มี
แค่ลำพังปั่นไม่ดึกก็ไม่มีความปลอดภัยอยู่แล้ว
ถูก ไม่ว้าว เออว้าวเรือเป็ด
เจ้า เรือเป็ดที่เราไม่ได้ปั่นก็คือเป็นบุญของยายมิ้นแต่เป็นบาปของช่อง
เรือ ก็ดูว่ารอบหน้าถ้ามีแบบแก้ตัว
ไม่มี คอนเทนต์ <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรหรออะ
นี่คือคอนเทนต์ช่องเราคือไปที่ไหนปิดไปที่ไหนเต็ม
ไม่มีในที่ไหนก็ไม่มีคอนเทนต์
ไปที่ไหนฝนตก เมื่อกี้เหยียบลูกออสมาวะ ไม่น่า
แก ฮะแกบาปขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ฉันเห็นในเพจมา
อือฮึ
อ้าวไฮโซปะส่วนเบนมีเพจนะ
อ่า Active อยู่ปะล่ะ
Active ฉันเห็นในเพจมาว่ามีหนังกลางแปลง
ก็เดี๋ยวเราไปตามหาดูว่าจะเจอไหม
ใช่ แต่ว่าความผีของช่องเราก็คือ ไปที่ไหนก็คือไม่มีคอนเทนต์
เขาอาจจะพับจอไปแล้ว
เออ คอนเทนต์
วันสุดท้ายเมื่อวานครับอะไรเงี้ย
เออ ความพยายามจะมีคอนเทนต์แต่ไม่มีคอนเทนต์
รู้ว่าเขามีกลางแปลงแต่ไม่รู้ว่ามีวันไหนและจบเมื่อไหร่
บ้าเขามี วันนี้มีตารางหนังอยู่เอ
เอาเหรอ
อ
เรื่อง
ไม่เคยดู ไม่รู้
เซอร์ไพรส์
<laughs> เซอร์ไพรส์ไม่รู้ ไม่เคยดูมันหนังกลางแปลงเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ ฉันเคยไปถามแม่ฉันแล้ว แม่ฉันก็ไม่เคยดูหนังกลางแปลงอะ
เป็นเคยที่เรากำลังเดินตามหา
หนังกลางแปลง
หนังกลางแปลงอยู่
ก็คือแปลงไปแล้ว แปลงร่าง
ใช่
แปลงร่างเป็น จริง
จิงโจ้นะ <laughs> จิงโจ้นะ เราจะไปทางไหนดี
ทางไหนดี
ทางนี้ดีกว่าไหม ทางนู้นทำไปปลายทางมันมืดจังอะ
เธอ ไปทางเธอมืดจังเหมือนอนาคตเลย อุ้ย
<laughs> บ้าอนาคตละมืดกว่านี้
อุ้ย
เราอนาคตเราแบบ
มืด
เตรียมติดสปอตไลท์
เตรียมติดสปอตไลท์คือดี
ดี
ดี
สว่างไสวรุ่งเรืองอย่างดาวเรือง
ชีวิตติดดอก
ชีวิตติดดอก
ดอกเบี้ย
ดอกเบี้ย
เป็นอะไรอ่ะ
ทุกวันนี้ทำงานด้วย passion เดียว <laughs> เป็นหนี้
นี่
โอ้สวนเบญวันนี้เรามาเที่ยวขับรถแป๊บเดียวก็มาถึง
ถามว่า เหรอ
ต้องเดินออกไปนี่แล้วก็เลี้ยวขวา ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อีกไกลเหมือนกัน
ไกลเหมือนกัน ฉันสัมผัสได้ว่าเขาจริงใจมากไกลเหมือนกันน่าจะไกลมาก
ไกลมาก เจอแล้ว ก็คือจากตรงที่เราเดิน
จริงๆก็ไม่ได้ไกลมาก
ขอบเมื่อกี้แหละ ขอบตรงแบบบ่อน้ำ
อืม
ที่เราเดินเมื่อกี้
ใช่แต่ต้องออกนอกรั้วมาก่อน
ใช่แต่ไม่ออก ก็เลยเดินอ้อมซะเลย
ใช่
ตรงนี้
ว้าวเสียงแอคโคนี้มันให้ feel กลางแปลงได้จริง
ความเสียงแอคโค หนังยังไม่เริ่มฉายเรามาทันค่ะ
มาทัน เรื่องอะไรเนี่ย
ที่หยดวะที่หยดอะเนี่ย
ไหนบอกพ่อมดอ่อน
ด้วยเหรอโตโต้ ต้องมีสิ มันต้องไม่ใช่ที่ที่เรือหรือรถไฟจะไปถึง ที่ที่ไกลแสนไกล อยู่หลังดวงจันทร์ ลอยอยู่เหนือสายฝน
ไม่ หนูเดินทางไปเยี่ยมญาติไม่ฉันผิดอีกแล้วงั้นก็หนูหนีออกมาจากบ้าน
เดาถูกได้ยังไงคะ
<laughs> ดรมาเวลไม่เคยเดา <laughs> ฉันรู้จริงๆนะ <laughs> แล้วทำไมหนู
วันนี้ที่เขาฉายในกลางแปลงคือเรื่องพ่อมดออส
ใช่
วิสาด
ออส
น้องโดโรธี
โดที
ใช่ก็เลย ก็ดูไปแป๊บนึงอยู่นะแล้วก็โอเค
แต่ว่าคนก็ประมาณหนึ่งเนาะแบบ
กลับแยะ
ดีเหมือนกันนะที่แบบกรุงเทพเขามีแบบ
หนังกลางแปลง
โปรเจกต์อะไรแบบเนี้ยเนาะแบบ
คลิปส่วนเบนน่าจะประมาณนี้ก่อน <laughs> เท่านี้ก่อน
Mission Uncomplete
อันคอมพลีทเพราะว่ายังไม่ได้ถีบเรือเป็ด
อ๋อแต่ว่าหนังกลางแปลง complete อยู่แหละ
ใช่ แต่ว่าดีว่าได้ดูแบบอุ๊ยได้ดูโฆษณาหนังใหม่ๆเยอะเลย
เออ
หนังน่าดูเยอะเหมือนกันนะ
บางพี่
หนังผีเต็มเลย แต่หนังผีไม่ดู กลัว
เฮ้ยแต่อยากดูเหมือนกัน
อยากดูเหรอ
อยากดูสักวันคงดู
แต่ตอนนี้กลัว
แต่ตอนนี้ไม่
<laughs> โอเค งั้นเราไปแหละ ว่าวันนี้ก็คือ อะไรนะ
พัก
<laughs> Parkนี้ทำอะไร และ Parkนี้อยู่ที่สวนเบญ
พักนี้ทำใจ
Parkนี้ทำใจ <laughs> อยากทำอะไรก็ไม่ได้ทำ
ใช่
และนี่คือสวนเบญจกิติ ไปละบ๊ายบาย บ๊ายบายสิ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย